I have crossed the horizon to
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมา present เรื่องเสื่อหรือสาดนะคะ
เสื่อหรือสาดนะคะ
มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนภร ลอยมีเลขที่ สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์ศิริ จันทรกอง เลขที่ ยี่สิบ ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวเมธาวดี ไชยธงรักษ์ เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวานีศิริตัง เลขที่ สามสิบสอง ค่ะ และสมาชิกอีกหนึ่งคนนะคะ นางสาวลภัสธร ทิพนัทค่ะ เลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เชิญชมเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
เสื่อ หรือเรียกอีกหนึ่งอย่างในทางภาคอีสานเรียกว่าสาด ทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิด เช่น ไม้ไผ่หรือใบลาน นำมาสานหรือทอให้เป็นแผ่น มีลักษณะบาง เสื่อมีห้าประเภทคือ หนึ่ง เสื่อกก สอง เสื่อไม้ไผ่ สาม เสื่อพลาสติก สี่ เสื่อโฟม ห้า เสื่อใบลาน ใช้ในการนั่งหรือปู เพื่อความสะดวกสบายและความสะอาด
I know your name.
วิธีการใช้เสื่อหรือสาดนะคะ ใช้สำหรับนั่งเพื่อรักษาความสะอาด ถ้าเกิดนั่งพื้นอาจจะมีแบคทีเรียหรือสิ่งสกปรกได้ค่ะ เราจึงนิยมใช้เสื่อเพื่อรักษาความสะอาดค่ะ มีเสื่ออีกรูปแบบหนึ่งในสมัยก่อนนิยมใช้เพื่อห่อศพเป็นต้นค่ะ
May have stolen the heart from inside you.
ตัวอย่างวิธีการใช้ห่อศพนะคะ เท่านี้ค่ะ
But this does not define you.
เสื่อกกเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการใช้อยู่ทั่วประเทศและนอกประเทศ ทั้งนี้ต้นกกเป็นพืชธรรมชาติที่ขึ้นทั่วภูมิภาค และเป็นภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นที่นำต้นกกมาแปรสภาพ ก็จะมีลักษณะวิธีการทำคล้ายกัน หรือได้รับอิทธิพลต่างจากความคิดกัน และเสื่อกกถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในชีวิตประจำวันของคนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ที่มีการสืบสานภูมิปัญญาและการทอเสื่อกก นี้มายาวนานจนถึงปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์อื่นที่เข้ามาทดแทนการใช้เสื่อกกมีมากมาย ตั้งแต่เสื่อน้ำมันพรมและการปูกระเบื้องพื้นหรืออื่นๆ ทำให้กระแสการใช้เสื่อกกลดลง
Define you. This is not
เสื่อกกนะคะ เป็นภูมิปัญญาและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ การอนุรักษ์เสื่อกกจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพื่อให้ภูมิปัญญาสืบทอ ต่อไปนะคะ แนวทางการอนุรักษ์เสื่อกก อย่างแรกเลยช่วยส่งเสริมการเรียนรู้การจัดกิจกรรมสอนทอเสื่อค่ะ ให้กับเยาวชนและก็ผู้ที่สนใจนะคะ ต่อไปการตลาดค่ะ สนับสนุนให้มีการจัดการแสดง การจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกเพื่อเพิ่มช่องทางในการจำหน่าย และก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ การอนุรักษ์วัตถุดิบนะคะ ดูแลรักษาแหล่งวัตถุดิบให้มีการทอเสื่อกก เช่น กกให้มีปริมาณเพียงพอในการผลิตจำหน่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ
การอนุรักษ์และการถ่ายทอดค่ะ ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากแนวนโยบายของรัฐบาลที่ทำให้ชุมชนเล็งเห็นความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ โดยมีการเชิญผู้ประกอบการมาเป็นวิทยากรให้ความรู้การทอเสื่อกกให้แก่นักเรียน แล้วก็ผู้คนที่สนใจในการทอเสื่อกกค่ะ โดยวิธีการทำนะคะ ก็จะมี หนึ่ง การปลูกกกหรือทำนากก นับเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างวัสดุในการทอเสื่อค่ะ สอง การตัดกก จะใช้มีดเล็กตัดเกือบถึงโคนต้นกก และนำมากองเรียงเพื่อตัดแยกขนาดค่ะ สาม การกรีดนะคะ จะใช้มีดปลายแหลมที่ทำมาจากใบเลื่อย กรีดแบ่งครึ่งกกแต่ละเส้นค่ะ สี่ หลังจากได้เส้นกกแล้วก็นำไปตากค่ะ ห้า การย้อมสีค่ะ โดยการนำกกไปแช่น้ำราว สิบ ชั่วโมง แล้วก็จากนั้นนะคะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่สีย้อม แล้วก็นำต้นกกแช่ลงไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ หก การทอนะคะ จะร้อยเส้นเอ็นกับฟิล์มเป็นเส้นยืนตามขนาดของคืบที่กำหนดค่ะ เจ็ด เมื่อทอได้เต็มผืนก็มัดริมเสื่อ ตัดเสื่อออกจากกี่ และตัดริมอีกครั้ง พร้อมแต่งเสื่อให้มีความเรียบร้อยสวยงามค่ะ
You know who you are.